หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องข้ามเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกม ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องขั้นเทพดัดเอ็นอาทิตย์ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
สวัสดีครับอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับ วันนี้คือแบบเพื่อนๆมาบ้าน อือหืออย่างกับโจรไอ้เหี้ยแต่ละคนไอ้สัส <laughs> มันต้องทำหน้าขรึมได้เหี้ยปอฮะไอ้สัสอะ
ดูทรงผมเขาก็กินขาดแล้ว
ทำไมทรงผมมึงเท่งวะไอ้เหี้ย นะครับวันนี้คือเพื่อนๆมาบ้านนะครับผมก็มีมินิเกมมาให้เล่นกับเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือซูชิแต่ไม่รู้ชื่อชื่อมินิเกมว่าอะไรนะไม่ต้องคิดแล้วกันเราจะมีของน้ำจิ้มทั้งหมดห้าอย่างนะครับผมนะอันนี้ก็คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรโชยุวาซาบิแล้วก็ซีอิ๊วดำน้ำปลา
อยู่
ส่วนนี้ก็นมนมข้นขาวอ่าคือผมจะทำการสุ่มนะครับว่าออกอะไรอันดับแรกคือสุ่มก่อนว่าจะกินอะไรน้ำจิ้มพวกนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าเกิดออกหกก็เท่ากับว่ากินเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดออกหนึ่งก็กินของดีไปนะแต่ที่ที่เหลือก็แย่ๆหน่อย
หนอตามเลขกินตาม
อ๋อนี่คือ
ตามเลข
เลขเหรอ
จะรอดนี่คือเลขหกเท่านั้นนะ
จะล่อคือเลขหกกับเลขหนึ่ง
แล้วเลขเจ็ดอ่ะ
แล้วแล้วอย่าเพิ่งยังไม่ยังไม่จบยังไม่จบต่อมานะอันนี้คือลูกเต๋าเดียวก็คือทอยพวกของกินใช่ไหมต่อมาถ้าเกิดลูกเต๋าสองลูกอ่ะอ่าถ้าเกิดลูกเต๋าสองลูกเงี้ยสี่ซ้ายห้าขวาเข้าใจความหมายไหมสมมุตินะสี่ซ้ายก็คือซ้ายมือเราสมมุติกูทอยอย่างเงี้ยปุ๊บ
เลขเจ็ดพ่อ อ่า
ออกสี่
อืม
อ่าสมมุติออกสี่นะ สี่ก็คือซ้ายซ้ายมือกูก็คือไอ้นัท
อ่า
อ่าส่วนถ้าก็ออกห้าก็คือขวามือกูก็คือปอคือกูทอยอ่ะกูเป็นคนทอยแต่ว่าออกอะไรก็คือสี่ซ้ายห้าขวาถ้าเกิดออกหกเนี่ยหกคือกูแดกเองเออแต่ถ้าเกิดได้เลขคู่อ่ะสมมุติได้เลขคู่อย่างเช่นหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นเลขคู่นะสามารถเลือกแดกได้เลยว่าให้ใครแดกเออหมั่นไส้ใครอ่ะอ่ะเดี๋ยวกูเป็นคนเปิดหัวเรื่องก่อนเลย เข้าใจไหมเข้าใจความหมายไหม
หาเรื่องตายหาเรื่องตาย หาเรื่องตาย
ไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวกูเปิดกันเลยว่าจิ้มกับอะไรไอ้สัตว์ อือหือจิ้มกับห้าไอ้สัตว์
นี่ไง
ห้ามิ
ห้าอะไรวะอ่ะ
นี่ไง มึงนมข้นมึงคนแรกเลยเนี่ยมึงหยิบ
ยังยังยัง
บีบ
คือเดี๋ยวหาคนกินเอามึงบีบลงนี่บีบลง
อ๋อนี่คือหาคนแดกต่อ
หาคนแดกต่อใช่ไม่ใช่ว่ากูกินนะ
เย็ดแม่
ยังกูก็ยังดีกว่าวาซาบิแล้ว
อ่าโอเคใครจะได้แดกนมข้น
มึงเทหาเหี้ยเลยได้เยอะกูจะอ้วก
แค่กูเห็นกูว่าปืนพระอมนั้น
อ่ะเดี๋ยวกูสี่ซ้ายห้าขวาหกแดกเองนะ
อืม
ถ้าเกิดเลขอื่นคือรอด เจ็ดไอแปดอ่ะรอดก็ตาหมุนหมุนไหนหมุนซ้ายหรือหมุนขวา
หมุนมาทางนี้
อ่ะนั้นนั้นนับต่อเลย
หมุนเหรอ
ทอยใช่
ทอยทอยต่อเออ
กดเลยป่ะ
กดเลยเพื่อน
สอง
สองเอ้ยเลือกคู่หมั่นไส้ใครเลือกแดกได้เลย
ฮะ
เลือกคนให้กินเลย
เลือกคนแดกเลยเออเอาออกคู่อย่างเงี้ยแบบหมั่นไส้ใครอะไรเงี้ย
เหรอ มาดิ
เอา
กินสิ
เอาหมูกินดินัดเลือกมึงอะ
โอ้ แม่ กูเห็นแล้วกูผื่นพระอมแล้วเนี่ย
ไม่เจอกันนานมินิเกมหน่อยไอ้สัส
เพิ่งจะล่อผัดหอยละหอยหอยทอดมาด้วย
เหี้ย
หอยทอดเหรอ
อย่ามาอ้วกนะ
หอยทอด
เอาน้ำมานี่เฮีย
ทำไมดูลำบากอย่างวะไอ้เหี้ยแค่
โอ้ย
อื้อ
ไว้จะบี
อร่อยอร่อยอ่ะ เอ้ย เอ้ย
เหมือนอยู่
ไอ้เหี้ยเอาถุงไว้มันดิถุงไว้
ที่ที่อยู่อยู่บนอะไรนะ
เยอะมากกูจะตายห่าแล้ว
ยังดียังดีวาซาบิได้วาซาบิตักน้อย
ไปเลย
อ่ะเผื่ออ้วกไอ้สัตว์อ่ะตายหมู
เล่นแข่งกูสั่นเลย
อ่ะเลือกว่าจะจิ้มมาไหน หกหกโอ้ยรอดไม่มีอ่ะมึงเลือกชิ้นเลยไอ้สัตว์
เพื่อให้ใครกินเหรอ
กินเลยอ่ะหรือว่าทอดอีกที
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวทอยอีกที
แต่ถ้าไข่หวานกับนมนี่อย่างเหี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังหวานไม่พอเมื่อกี้ก็หวานหวานขึ้นตา
อ่ะ
หวาน
กูเลย
ทอยเลยเพื่อนสี่ซ้ายห้าขวาหกแดกเอง
กับนม
สี่ซ้ายห้าขวา
สี่ซ้าย ขวาหก
เก้ารอดอาตายต้า
ห้า
ห้า
ขวาหมู
ขวามึงอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ยโอเคโอเคโอเค
เลือกเองแดกเอง
เออ
โอเค
ไม่เทเหรอ
อันนี้ก็คือตากูทอย
ไอ้
อ๋อเรื่องหน้าใช่ใช่มึงอ่ะ
น่าเกือบแย่ไปน้ำตาไหลเลย
หวานขึ้นตา
สอง
หก
หก
หกเอ้ยรอดรอดรอดหยิบเลยหยิบเลยเอาอันไหน
เอาอันที่อร่อยอ่ะปูดิปูดิอยากเอาปูอ่ะ
เออไปตั้งตรงนั้นเลย
มึงไม่ได้แดกอะไร
อ่า ไอปอ
บ้อง อ้าวไอ้เหี้ย
อ่ะหก
หกแดกเอง
โอ้ยไม่ไม่อันนี้คู่เลือกได้เลือกได้ เลขคู่เลือกได้
แดก
แดกเองได้แดกเองได้แดกเองได้เออหิว
หิวนี่หว่า
หิว หิว
กูแดกเลย
หิว
เอ๊ะ
อี
เอาได้ละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่กูจะกูจะลดเลข
อ่ะปอเลือกเลือกหน้าให้ดิ ห้า
โหไอ้เหี้ยนี่
เชี่ยนี่ซีอิ๊วดำปะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้านี้ไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
ห้านี้อีกนี่แกอ่ะเลือกเลยมึงเลือกเลย
เอาไหน
ไอ้เหี้ยนี่หรอ
โอ้ยเย็ดแม่ มึงกะเอาตายเลยเหรอ
นี่เอาไอ้เหี้ยหน้ามา
ไหน
นี่ไง
หน้าตาน่าเกลียดเลยไอ้เหี้ย
ไข่
หยิบสิไอ้สัตว์เออ
โอ้ยที่อะไรเนี่ย
เอามึงใส่ใส่นี่ใส่นี่เออ
ไข่ม้วน
โอ้แม่งเหี้ยจริงต้ากูกินเมื่อกี้สัตว์เกือบอ้วกื
ห อโอ้โห
อ๋อเฮ้ย
เหี้ย
โหกับน้ำตาลขึ้นเลยอะ
ตากูนะตากูนะ
มึงกะกะทีเดียวไปหาหมอเลยเหรอ
กิน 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 กินไปนี่เบาหวานน่ะ
เกตเออนึกว่าหกไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีตามมึงอ่ะ
ใครวะ ข้ามตรงแต่ใช่ปะ
เออ
อืม
เจ็ด
เจ็ดไม่มียี่หมู
หมูแดงแล้ว ไปอีกสักคำมึงไป ห้า
ห้า
ห้า ห้าขวา ขวามือมือขวามือ
มึงอะไร
มึงอะไร
หมุนเฮียอะไร
อันนี้เหรอ
เออออกสวยออกสวย
เจี๊ยบ
อือหื
มันหวานมันหวาน
อ
เอ้ย
มันหวานอยู่แล้วไง
ลูกเต๋าเดียวลูกเต๋าเดียวลูกเต๋าเดียวเออ
มันหวานอยู่แล้วไง
ไม่ออกเลขอื่นบ้างวะ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งอุ้ยโชยุ
เฮ้ยโชยุ เลือกเลยหมูเฮ้ยมึงอย่ามาวางตรงนี้นะไอ้สัตว์
อ่ะเลือกเออ
วางตรงนี้นะ
เอาไปหาแม่งเลย
อย่ามาวางมึงวางตรงนี้นะอย่าวางตรงนี้
เย้เดี๋ยวเอาของดีเลยนะทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจิ้มกันหน่อยก็ได้เออเมื่อกี้ใครใครทอยไปแล้ว
เออ
ให้กูถือว่าให้บอก
ไม่เป็นไรเพื่อน
แบบ เอฟ ซี อยากจะดูน้องๆ
เก้า
เก้า
เบิกอยากอยากจะดู
เก้า
น้องตัง
เขาเบื่อกูแล้วอยากดูพวกมึงบ้าง
เขาไม่เคยเห็นกู
เก้าโอ้ยตากู
ตามมึงอะ
ห้า
ห้ามึงไงปอ เหี้ยได้ได้แดกของดีอยู่ไอ้สัตว์เออไอ้เหี้ยปอสองชิ้นละอิ่ม
นี่นี่กินแต่ของดีนี่หว่า
เออไอ้เหี้ย เงา อี เงา อี อยาก อยากหน้าด้วยไอ้สัตว์ เลือกหน้าครับสี่อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยน้ำปลา
สี่น้ำปลาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันนี่มันซีอิ๊วดำนี่
หนึ่งสองสามสี่อันนี้น้ำปลาสีดำอันนี้
มึงชิมก่อนดิมึงชิมดิ
เย็ดแม่น้ำใครจะได้แดกครับน้ำปลาไอ้สัส ไอ้เมื่อกี้กูถอยไปแล้วนี่
เออมึงทอยเลือก
อ่า
กลัว
เออ
ใช่
อุ้ย
อุ้ยเกือบเกือบ
มันเป็นแผน
อะไรวะสิบไอ้รอดรอดตายยี่หมู
ไข่
เท่าไหร่วะห้า
ห้า
ห้าขวา
เยี่ยม
เฮียหนา เฮียหนามึงเลยเลือกเลือก เลือกกูต้นเกมไงไอ้สัส เออเอาเยอะๆเอาเยอะ
อืม
ผสมผสมปนเปกัน
อ่ะใส่เอาไว้
เดี๋ยวหาอะไรแต่มาเล่น
กลับกลับอีกด้านหนึ่งแล้วก็จิ้ม เออกลับอีกด้านหนึ่งแล้วก็จิ้ม
มึงเตรียมถุงให้แม่งด้วยไอ้เหี้ย
มือสั่น
อือหืออือเข็มปืดไอ้สัส ไอ้เหี้ยนัดได้แจ็คพอตไปแล้วคนแรกเออดูหน้าดิ
เลือกหน้า เหี้ย
ไอ้หมูเรื่องหน้ามันดิ
โอ้ยเหี้ย
เค็มปืดเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างอย่างอิวอ่ะเหี้ย
สี่
สี่หนึ่งสองสามสี่โอ้น้ำปลาอีกแล้วไอ้สัส เลือกเลย
เลือกเลย
มึงหาเลยเนี่ยชิ้นใหญ่ๆนั่นแหละ
เฮ้ยเอานี่มาทูน่าทูน่าเข้ากับน้ำปลาอยู่
เออทูน่าเออ
เอาเลยนะ
รสชาติอย่างอย่างเหี้ย
เอาเลยเอาเลย
เข้ากับน้ำปลาอยู่ทูน่า
เจ็ด
เจ็ดเฮ้ย
เจ็ดเอ้ยรอดไอ้สัส
กูยังไม่รอดนี่หว่า
เอ้ยกูว่าทอยใหม่ดีกว่าไอ้เหี้ย เอาแบบอย่างนี้ดีกว่า จะได้เห็นด้วยเออกดอย่างนี้ดีกว่าเออเออ กดอย่างนี้ทุกคนนะกดเลยกดเลย
ไม่โดนขึ้นมา
มากดข้างบนขึ้นอีกขึ้นอีก
ขึ้นอีก
เฮ้ยอยังนั้นเลือกแดกได้
เฮ้ยเอาแล้ว
หมันไส้ใครเลือกอะไรเพื่อน
ไอ้ต้าไอ้ต้าไอ้ต้า
น้ำปลาน้ำปลาอยู่ลำบากนะคนถือกล้องอ่ะเอ้ยยังยังไม่จิ้มเลย
เฮ้ย
รักตบ
ไม่เลย
คน
โอ้ย
จิ้มให้จิ้มให้
จิ้มให้ดิ
พอดีพอดีนะ แม่
โอ้เรียกอาบเลยอย่างเงี้ยอาบน้ำปลาแล้ว
พอแล้ว
ช้อนมาตัก
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้ต้า
君の虜になってしまえば
มึงอะ
เลือกหน้าดิบอ
ยึดแม่ของจริง
เอ้ยอย่าเพิ่งกลับเป็นอันเดียวก่อนอ่ะเลือกหน้า โดนไหม หนึ่งยิดแม่ของดี
กลิ่นแม่งโคตรลั่นเหมือนน้ำปลา
มากูกดแล้วนะ
เออ
ปิ้ว
เจ็ด
เจ็ดอ่า
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เออเห็นละ
ป่ะ
แปด
แปดอะไร
ปลายหมูแปดไม่มีอะไรอ่ะ สิบอี
กลับบ้านไปต้องแปรงฟัน
หกอุ้ยเลือกแดกได้ไอ้สัสถูก
เออ
ของดีดิแกกเองดิ
กูแดกเอง
เออ
ล้างปากเหรอ
โอ้โหยังไม่ของจริง
โอ้ย
กินน้ำปลายังติดอยู่เลยเหี้ยพูดที
ดูดิดูกูดิ
เออของกินของดี
ไม่พูดทีฉุน
เอาหนึ่งกันหนึ่งเออ
ตัวนี้
ห้าสี่ห้านมข้นหวานเลือกเลือกหน้าใสมันเลยนี่นี่เอาจิ้มนี่เออแล้วใส่
ถ้าแดกเองกูฮาให้ แหมปากซะ
เด็กเองนี่ฮาเลยนะไอ้สัสอือ ห้าขวาเนี่ยเอาห้าดิ อุ้ยคู่เลือกเลยหมอเลือกเลย หมอมันใส่เอง
ไม่ได้กินอ่ะ
มึงเห็นไหมมันใส่เองอ่ะมึงเห็นไหมโอ้
กูถือให้
กูถือเรื่องมึง
ไป
ไอ้เหี้ย
เหมือนมาจากปากเลยน้ำปลาเงี้ย
นี่
เหนียวมาเลยอ่ะ
เยิ้ม เยิ้ม เป็นไง
อีจะอ้วกว่ะ แย่ๆอ่ะ
หวานเจี๊ยบป่ะ
หวานเจี๊ยบอ่ะ
หวานขึ้นตา
เบาหวานขึ้นตา
นั่งนั่งอยู่หมดขึ้นไหนยัง
เหี้ย อาบอเรื่องหน้า สอง
อุ้ยเย็ดแม่
อุ้ยอืม
เออบี
เออเลือกชิ้น
ไม่โกงได้ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ
อืม
เฮ้ยมึงปาดทีเดียวหมดเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โหเหี้ย
อ๋อ
จะเอาตายเลย
ใครกินนะตายห่าแน่กูบอกเลย
เห็ดมาก
มันไม่ใช่วาซาบิมันเป็นไอ้นี่
อะไร
ใบเตย
สังขยา อ๋อ
สังขยา
สังขยาโอเคโอเค
ใบเตยดูหน้าคนใบเตยไว้นะไอสัตว์อากู
ซูชิสังขยา
เลือกเลือกแม่ง
คนละเสียง
สี่ซ้ายห้าขวา อุ้ยอืม
เลือกมึง
ไป
ไอ้เหี้ย
เหมือนแม่แสบปากเลย
เหนียวมาเลยอ่ะ
เยอะ อืมเป็นไงเราก็ให้กันมัน
มึงเลยมึงเลยมึงเลยสัตว์มึงเลือกกูเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยมึงปาดทีเดียวหมดเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โหเหี้ย
อ๋อ
เสือกใส่เองด้วย
ใส่เองด้วยสัตว์ เอ๊ะ
ยังยังไม่ทันแดก
เดี๋ยว
ยังชีพยังไม่ทันแดกเลย
เอาน้ำมาน้ำมา ไอ้กูตกหน้าไอ้ชิบหาย
ปาดเต็มที่
ใส่เองไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงปาดทีเดียวหมดเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โหเหี้ย
มึงมึงปาดไม่เผื่อแผ่เลยอะ
นี่ปาดเองกินเอง
ลองรอยอารยธรรมไอ้สัตว์เอามึงกลืนเหรอหรือว่าคายออก นี่คายมา
แตะปากกูก็พุ่งออกมา
อ่ะกูเลือกหน้าให้
เอาชีวิตไม่รอด
เหี้ย
เกือบไม่รอด
สองอุ้ย
มันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แม่ ไม่เป็นไรกูให้น้อย
มันล็อกมันล็อก
สงสารไอ้เหี้ย
พอเปล่า
ยังไงนิดเดียวเนี่ยเออ
สี่สี่ซ้ายห้า
ต้องต่อเลขอะไรนะ
สี่ซ้าย
สี่ซ้ายห้าขวาหกแดกเอง สี่ซ้าย
ข้ามไม่ได้แบบสดใส
อย่ามา
อย่ามาอย่ามา
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
อย่า
อย่ากินว่าทำไม
จุ่มนมดิจุ่มนมเลย เฮ้ยอย่าอย่าไอ้เหี้ยเออ รีบกลืนรีบกลืน
รสชาติเหมือนใบเตยปะ
น้ำมาเร็ว ตายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
รสชาติเหมือนใบเตยอยู่
ให้หมูให้หมู
เหงื่อแตกเลย
อ่ะ
เอาละใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเหลือห้าชิ้นเหลือห้าชิ้น
โอ้ยที่ปอกกินไปเมื่อกี้
เลือกหน้าก่อนเลยครับ
เอามาจากญี่ปุ่นฮะ
ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่น เท่าไหร่ห้า
เฮียนมนมข้นหวานอีก
อ่า
นม
แล้ว
ใส่เลยหมูมีใส่เองแดกเองนะ อือหือเฮีย
นี่บอกแล้วแต่แต่ตังค์ไม่มีกินตอนเล่นของ
น้องแดกไปแล้ว
ตาตาใครตากลัว
ไอหมูกดไปยัง
ยัง
ยังนะตาหมูอะ
อุ้ย
สิบสองไว้เลือกแดกได้เลย
แดกเอาไอ้เฮียเนี่ยแดกไอ้เฮียหนาเนี่ยแดกเลย
รอบมึงนมข้นหวานคนแรกเลย
กูโกรธอะไรมึงวะเฮ้ยแต่กูก็นมข้นหวานอยู่
เฮ้ยแม่เล่นวาซาบิกูขึ้นตาเลยไหม
กูไม่เคยใส่ ผมกินแบบเบ้เนี่ยนะ
กินแบบแป้งเลย
โอ้โห
โอ้ยเยิ้ม โอ้ยเยิ้มเยิ้มโอ้ยชีสชีส
อันนี้มันยังดีหน่อยมันยังเป็น
เออมันมันยังรับไหวอยู่นะ
มันยังเป็นไอ้นี่
หมูเลิก
กล้าเอาเลยตามมึงนะ
ตาใคร
หวง
ตายหมูเลือกหน้าเหรอ
เออเลือกหน้า
สองไอ้เหี้ยเอ้ยใบเตยอีกแล้ว
สองโอ้ยใบเตยอีกแล้ว
กูสังขยาอีกแล้วเหรอ
ใบเตยอีกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาเอาเอาน้อยๆกูขอร้องเลยเออกันกูโดนเออเอาน้อยๆน้อยๆ
เหมือนจะมีลางสังหรณ์
ระวังโดนเองนะ
เก้า
เก้ารอด
เช็คกูโดนน้ำปลาเดี๋ยวกินก็เต็มเต็มปากเต็มคำเลย
ตาข้างหน้าวะ
สิบเอ็ด
อืม ห้าเจ็ดไอ้สัตว์
นึกว่าห้า
หวาดระแวงแล้ว
โดนกูสองนะมา สอง นี่ไง
นี่ไงเลขคู่ไอ้สัตว์ไล่เลือกเลือก
ห้าป่ะเลือกเหรอ ตัง
อย่ามองตากล้องไอ้สัตว์อย่ามองตากล้อง
มามึงมามึงมามึงมาถ่ายเขาดีนัก มึงถ่ายเขาดีนัก
เหี้ยหือใบเตยไอ้สัตว์
ใบเตยไง
แล้วกูแพ้วาซาบิด้วยไอ้เหี้ย
กูก็แพ้เหมือนกันแหละ
ไม่มีใครชนะเลยวะ
อืมเจ็บมาก
จมูกกูโล่งเลย
หืม เป็นไง เหมือนใบเตยปะ
ยังพอทนได้อยู่กูไหวพอว่ะ
ได้อยู่
ไอ้แม่งดันไอ้สัส
ได้อยู่
เดี๋ยวกูจะยอมแพ้เลยวะ
ไอ้ที่ใส่คอแม่งดันขึ้นจมูกเลยแบบ
เออ
ดันขึ้นมา
มันฉุนจมูกนะ แต่ถ้าเกิดแม่งปาดเยอะๆมันกินไม่ลงเลยนะแม่
มันฉุนเหรอมัน
โอ้โหเหี้ย
ไอ้ใครตอนแรกกินปาดเยอะอ่ะ
เหี้ยเนี่ย
ไอ้เฮียแดกเองด้วย
โง่ไอ้ควายเออปาดเองแดกเอง
ไม่ตั้งใจ
สามชิ้นเว้ย
กูคงไม่มาถึงกู
ห้าไอ้เหี้ย
ทำไมนี่มันออกบ่อยวะโหน้องเขา
สัตว์เอ้ย ไอ้เฮียนี่ไม่ออกเลยนะสลับ
เออไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ได้มีใครกินเลยเนี่ยไอ้สัตว์
กูว่ากินเสร็จต้องไปตรวจเบาหวานแล้วแหละ
เลือกหน้า
เอา
เอ้ยเอานี่มั้งดิยังไม่มีใครกินเลยเอานี่ดีกว่า
เอาเปลี่ยนไปเอานี่เลยนะ
เออนี่ว่ะน้ำปลามีคนเอาแล้ว
มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
อ๋อได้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 
เออนี่เลยซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำ
แช่ไว้แช่ไว้
เออแช่ไว้
แช่ไว้แช่ไว้
ไอ้เหี้ยข้าวแตกพอดี
อ่า แช่ไว้นะ
เขาแตกเฮียมันไข่สัตว์
เอาเหรอ
แดกเองซะไอ้เหี้ยแช่เหรอ เอ้ยแปดไอ้สัตว์
แปด
บ่มไว้ก่อนบ่มไว้ก่อน
บ่มบ่มไว้ก่อนยิ่งนานยิ่งหวานนะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดอื
เกือบหก
ม
เกือบหก
เกือบชะตาขาดแล้ว
สี่
เออเหลือกูแล้วปิ้ว
เอา
เจ็ดไอ้สัตว์เอ้ย
สิบไม่ได้กินเหรอ
มันไม่ได้ได้คู่ไง
อืม
สองแน่นอน
สี่
สี่ห้าขวา
สี่ซ้ายหมูไงซ้าย
โอ้ยเฮียกูสาบ่มบ่มไว้แล้วดีเลย
บ่มบ่มเอง
บ่มบ่ซีอิ๊วดำ
แช่ไว้แช่ไว้บ่มไว้ก่อนบ่มไว้ก่อน
ไอ้ผมเองนะ
บ่มไว้สัตว์นี่แดกเองเลยบ่ม
บ่มไว้นาน
บ่มยังไง
เอาออกมาตากแป๊บนึงเอาออกมาตาก เอามาตากก่อน
เฮ้ยหมู
โอ้ยแม่
เข้าปาก
เปล่าเข้าปากเลย
เข้าปากเลยไอ้เหี้ยต้ายังเข้าปากเลยอะ
อ่า อืม
ตึงงำ เอ้ย ไอ้เยสอร่อยอร่อยอีกแบบใช่
มันดูดีกว่าที่นี่ใช่ปะ ดีกว่าดีกว่าเฮ้ยกินได้อยู่ไอ้ ยังแม่จะนิพพานเลยค่ะ โอ้โห
สองอุ้ยใบเตยอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไหนๆก็จะหมดแล้วเอาเลยดีกว่าว่ะกูว่า
เออไหนก็จะหมดแล้วไอ้เหี้ย
ระวังโดนกินเองนะ
ไม่โดนหรอก
เอาให้หมดหมูเอาให้หมดอือหือกวาดกวาดให้หมดกวาดให้หมด
คุกเป็นคุกเป็นน้ำพริกเลยเฮีย
กวาดให้หมด
โอ้โหกลิ่นขึ้นจมูกกูเลยไอ้เหี้ย ใครก็ได้อย่าเป็นกู
อ่า
ห้า
ไอ้ยังเฮียมึงว่ามึงจะไม่โดนแล้วไง
เอาเงาถุงรอเลยสัส
เฮีย
ปาดมาอย่างดีกูบอกเลย
ปาดพวกพวกปาดทั้งหมดจานเฮีย
หมดแล้ว
โอ้โห
อือ
เอาเลย
อือ เออ
วัว โอ้ยเฮีย
อุ้ยขึ้นจมูก
โอ้ยแสบคอ
เป็นเหมือนกูแสบคอไอ้เหี้ยขึ้นจมูกไอ้สัตว์
ก็ยังไม่ทันเคี้ยวเลยสัตว์
เฮียแม่งโกงแม่งไม่เคี้ยวเลยสัตว์
แม่งเข้าปากปุ๊บ
เออบ้วน
สยองเลย
มันเป็นระบบอัตโนมัติ
หมดแล้วหมดแล้ว
ชิ้นสุดท้ายมันใส่หมดทุกอย่างเลย
เออชิ้นสุดท้ายเออไอ้เหี้ย
ใส่ไว้ในถ้วยเดียวเลยเหรอ่ะ
มาเดี๋ยวกูใส่เอง
เออ
ไอ้คนแบบเป็นเขาเขา
ไอ้ยอันนี้นี่ใส่ใส่รวมกันดิใส่รวมกันเลย
นี่ใส่ใส่รวมใส่ถ้วยนี้เลยมีวาซาบิด้วย
เออ
ทีละนิดอย่างละนิดอย่างละหน่อย
เต็มอัตราเลย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยววาซาบิละลายหมด
เหี้ยจริง
โอ้ยเย็ดแม่โอ้โห
ไอ้นี่จะพีค
ชิ้นสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
เอามาเป็นเน้นกาแฟ
เฮ้ยเพิ่งใส่รอเดี๋ยวเดี๋ยวมันเละเออรอรอคนกินรอคนกิน
ข้าวต้มจริง
มา
เท่าไหร่นะ
สี่ซ้ายห้าขวาหกแดกเองโอ้ย
ใครจะได้กินเนสกาแฟถ้วยนี้
ไอ้สักเสียว อย่าหก
ไม่น่าจะพ้นกูแน่
อย่าหก
ร่างกายกูรับไม่ไหวแล้วนะ
ห้า
เฮ้ยเอาแบบข้าวต้มข้าวต้มเลย
น้ำ เอ็ม เค อ่ะเป็น เอ็ม เค อ่ะ
แบบกินแบบชาวญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่น โอ้ยเหี้ย
โอ้โหแม่งกูเพ่งหัวสยอง
ทำใจก่อนทำใจก่อน
ซดน้ำก่อน
เออกูกูตักแล้วเดี๋ยว กูถือให้กูถือให้กูถือให้
ข้าว
เดี๋ยวหกไอ้เหี้ย
แตกหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยังไม่ทันแดกอ้วกแตก
อ้วก
เอ้ยยังมันยังเคี้ยวอยู่มันยังเคี้ยวอยู่ มันยังได้เคี้ยวอยู่
แม่งโกเด้งโกเด้งออกเลย
เบียร์ก๋วยเตี๋ยวออกหมดเลย ผมว่าเต็มเลย
เหลือเหรอปอ
เหี้ย อ่าโอเค
มือกินอะไรอย่างนี้อีกนะ ขอร้อง
ก็นานๆเจอกันทีไงเนี่ยของขวัญอืม
ของขวัญเฮียอะไรแหละ
โอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็นานๆเจอเพื่อนเก่าทีครับผมเป็นไงสุดยอดไหมพอ กินเยอะสุด
อร่อยมากที่อะไรอ้วกเลย
เอาอีกว่าเอาอีกว่า
เออเอาอีกไหม
น้ำยังอยู่น้ำยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไหนบอกลาคนดูดิบอกลาดิบอกเจอกันครับกดไลค์กด subscribe บอกคนดูดิ
กดไลค์กด subscribe
กดฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
นี่ไอ้สัส